คุณนู้นตำรวจหญิงนั่นเสื้อสีแดง
<laughs> แต่ว่าหญิงไม่ได้
<laughs> มีแต่สีม่วงหรือป้ายา เขาเสพมาหลายวันแล้ว ที่ข้านทำข่าวอาชญากรรม
ให้จับ
โอ้
ให้จับหัวรอด
ถ้าโดนนี่โดนแดงเลยเนาะ
โดนแดง โดนก็จำเป็นเนาะแดงนี่จำเป็นแดงอ่ะ
บรอดน้อย
เอาก็เหี่ยวนะ
จดจืดตำรวจจดจืด
ไม่ฟังไปไหนเมียก็ไปจีมาหับเล่า
ไป โก้งกับรถน้าป่ะนะ
บ่ได้เอาลงรถนะ
นี่
ครับ
มันไทยถูกแสง
โดนความร้อน
ถูกแดดเนาะ
ขึ้นตัวสีน่าขึ้น
นี่ขึ้น กี่วันแล้วก็
หลายวันแล้วเจ้า
หลายกี่วัน
3-4 วันเนี่ยเจ้า
โอ้กำลังขึ้นนั่นนะ ทีเดียว
เล่นมาหลายวันแล้ว
ทีเดียวแล้วแม่น
ปล่อยไป
ทีเดียวใจแล้ว
อันนี้ของแต่
น้องไปยาไปเข้า
แต่ใช่ไหมเนี่ยอุ่นเนี่ยแน่นอน
เดี๋ยวนี่เร็ว นี่เร็วสีฟ้านี่ นั่นจ้าอันสีม่วงนะ สีฟ้านี่เร็ว
ไอ้ที่บอกหน้าเราเลย
บอกเลยของหน้าเอาไปเขาบอกกัน ถ้าตัวนี้ถ้ามันยิงแต่
มา ปืนเลยยังเร็วได้นะ ได้นะ
เม็ดลอย
ไม่ร้อยล่ะ
ไม่ลอยเดียว
แป้ง
มันถูก
แป้ง โคซื่อเดี๋ยว
มันบุคมีไข่ก้าวมาขายนะเขาจับกัน มันมีไข่ก้าวมาขาย
บ่เอาแถวอันนี้ ในเวียงมันจะ
มีตังมีตังคือ อันนี้ไม่ได้ดีค่ะนี่ไม่ได้เรื่องเลย
เอาเข้มๆเนี่ยนี่แน่นอน
กินเหล้าด้วยกันนะหมูเปลี่ยนนะถ้ามันมีไม่ก็เอามา
ขึ้น
ผมเปลี่ยนกินเหล้าด้วยกันเนี่ยนะ กินเหล้าด้วยยาด้วย
เนี่ยแน่นอน
นานๆจ้ะ
นั่น
เหมือนนั้นยั่งอี
บ่ใจมันเน่ามันก็สรรหาค่ะนะแต่ไม่ได้มีบ่อย มันมีขายเขาจับกัน
เหมือนนานไม่เตี่ยไอ้ที่นั่นเนาะ
พี่120เนาะ
เอาไปเลยก็ได้ไปมันรถมอเตอร์ไซค์มันด้วยกันเดี๋ยวเอาไป
ฮะประสาน20มันน่าอย่างฮะมันน่าอย่าง